สวัสดีค่ะทุกคนจ๋าวันนี้จะ ถึงเวลาเข้าครัวแล้ว อยากกินต้มเส้นก็เลยซื้อเส้นกับเลือดก้อนมานะมาดูกัน ว่า จะทำยังไงง่ายง่าย นี่ค่ะ <coughs> ใส่เลือดก้อนแล้วปรุงเครื่องแล้วนะคะใส่น้ำผงปรุงรสแล้วนะคะนี่ เลือดก้อนนี้จัดไปเลยค่ะจุกๆสองก้อนนะคะก้อนใหญ่มากนะคะ ช่วงนี้ฟันเฟินไม่ค่อยดีนะคะ ต้องกินอะไรแบบนิ่มๆซดน้ำนะคะ ส้มตรงส้มตำพักเอาไว้ก่อนนะคะยังไม่ได้ ยังไม่กินนะคะช่วงนี้แล้วก็มีต้นหอมผักชีนะคะที่หั่นไว้แล้วนะคะแล้วมีวุ้นเส้นห่อหนึ่งนะคะ วันนี้ใช้วุ้นเส้นแห้งนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า ใช้วุ้นเส้นแห้งค่ะ ถ้าเป็นวุ้นเส้นสดนะคะก็มีแต่ว่า สะดวก ที่ร้านซื้อไว้แล้วนะคะที่บ้านซื้อไว้แล้วห่อหนึ่งนะ อืมอร่อยนะคะนัวมากเลยน้ำซุปน้ำซุป ต้มไปนะคะ ต้มไป เป็นอะไรที่ชอบกินมากคือต้มเส้นนี่แหละค่ะ บางคนก็บอกว่าใส่ข้าวด้วยก็อร่อยดีนะ อยู่ที่ตลาดอยู่ที่บ้าน เวลาเข้าไปในเมืองชอบไปสั่งต้มเส้นกินนะ อร่อยมากชามละสามสิบบาทชามแต่ก่อนนี้ชามละยี่สิบบาทนะ เสร็จแล้วก็ใส่เส้นไปเลย เส้นแห้งไม่ต้องแช่น้ำนะใส่ไปเลย ไม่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 ต้องแช่ไม่ต้องแช่น้ำก็ได้ ใส่ไปเลยจ้า ไปละลงไปละ ปิวไปเรียบร้อยทำกินง่ายๆค่ะอยากกินอะไรก็ทำเองได้หมดนะคะไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มเส้นอะไรก็แล้วแต่นะ ถ้าเราทำกินเองได้เราก็ทำนะจ๊ะ ใส่เส้นไม่เยอะนะ เดี๋ยวเส้นก็จะอืดขึ้นมาสิบ อ่าเส้นถุงนี้สิบบาทนะวุ้นเส้นแห้งถุงนี้สิบบาทพอดีเลยนะ วันนี้เน้นเลือดก้อนเยอะมาก เอาแบบจุกๆนะคะกินแบบจุกๆไปเลยจ้า อืม แค่นี้ละค่ะ ต้มเส้นของดิฉัน ไม่ได้ใส่ลูกชิ้นนะวันนี้ไม่ได้ไม่ได้ซื้อลูกชิ้นมาจ้ะ เลือดก้อนเป้งๆเลย มีแต่ก้อนใหญ่ๆ กินแบบสะใจมากนะคะ กินเลือดก้อนบ่อยๆ ดีนะ ดีต่อร่างกายนะคะ บำรุงโลหิต บำรุงเลือดนะคะ บำรุงร่างกายนะ แต่สำหรับคนที่ใครเป็น เอ่อ โรคเกาต์โรคสิบนี่อย่ากินนะ ปวดขามาก <coughs> นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ <coughs> เสร็จแล้วเราก็ใส่ผักชีที่เราหั่นเอาไว้ลงไป อาหารทุกอย่างถ้ากินเป็นยาก็ได้นะ แต่ถ้ากินเยอะมากไปก็ไม่ดี ดู ดูสภาพร่างกายของเราก่อนนะจ๊ะ นี่ค่ะ ใส่ไปแล้ว แล้วก็ต้มไปนะคะ แล้วก็วุ้นเส้นที่อยู่ข้างล่าง ก็จะเริ่มอืดขึ้นมา นี่ค่ะ เราต้มแบบนี้เอาไว้แล้วนะ เวลาที่เราจะกินนะ เราใส่ผัก สามารถใส่ผักได้หลายหลายอย่างนะ อืม ตอนวันนี้เน้นที่เลือดก้อนนะจ๊ะ แล้วถ้าเราอยากจะกินเผ็ดกินหวานกินอะไรรสชาติที่ต่างออกไปเราก็เติมน้ำส้มได้นะจ๊ะ เติมน้ำส้มเติมน้ำตาลเติมพริกป่นได้นะ นี่เสร็จแล้วค่ะ นี่ บางคนก็ไม่ใส่ไม่ชอบใส่ผักชีนะ แต่ตัวเองแต่เราชอบใส่ผักชีค่ะ บางคนก็ใส่ใส่หอมซอยนะ อืม เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้มเส้นง่ายๆ สดอร่อยอร่อยค่ะ คล่องคอ แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่จ้ะ บ๊ายบาย มากินต้มเส้นด้วยกันจ้า